คุณ ยังไม่ได้เป็นเศรษฐีด้วยกันตั้งแต่เกิด แล้วตอนนี้ก็ยังไม่ได้เป็นเศรษฐี สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำคือ ถ้าเป็นวัยรุ่นเพิ่งจบ คุณไปทำงานตั้ง2 ปี 3 ปี ไม่เกิน5 ปี เต็มที่เลย พอแล้ว คุณลาออกแม่งเลย ถ้าคุณอยากเป็นเศรษฐี ถ้าคุณไม่อยากเป็นเศรษฐีก็ทำกันไป ไม่มีลูกจ้างคนไหนเป็นเศรษฐีหรอก มันมีแต่เถ้าแก่เท่านั้นเป็นเศรษฐี ผมพูดอย่างนี้แม่งทั้งบริษัทกูลาออกหมดแล้ว กูก็ยินดีให้ออกนะบางทีบอกคุณเก่งๆอ้าวแล้วมึงเอาไว้อยู่แล้วมันจะเป็นเศรษฐีได้ไง ถ้ามันอยากจะออกใช่ไหมคุณเลือกได้ไงอยากเป็นเศรษฐีก็ออกไม่อยากเป็นเศรษฐีอยากสบายไม่มีภาระไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องกดดันมึงก็ทำไป ถ้าคุณอยากเป็นเศรษฐีคุณลาออกไปเลย ไปผจญภัยหาประสบการณ์นิดหน่อยพอ สองเนี่ยสำคัญมากๆเลย คือคุณต้องเข้าใจอ่ะคุณต้องมีความเข้าใจแล้วมีความเชื่ออย่างสนิทใจเลยว่า พระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ลง ลงแล้วก็ขึ้น ทุกอย่างมันมีขึ้นมีลง งั้นเมื่อเจอวิกฤตปัญหาคุณอย่าไปกลัว นะแล้วคุณต้องมีเป้าหมายชัดเจน เราจะประสบความสำเร็จ ถ้าคุณไม่มีเป้าหมาย คุณไม่มีความตั้งใจ คุณไม่มีความเชื่อว่า เดี๋ยวมันแย่แล้วมันจะดีโอ้โหแย่แล้วมันก็สร้างท้อแท้คุณไม่สะใจกับแย่เลยนะแย่มันดีมากคุณชอบ นะครับ เหมือนกับคุณเหมือนใบไม้แห้ง ไหลจากที่สูง ไปที่ต่ำ ซึ่งพาคนทั้งโลกไปที่ต่ำแน่ๆคนที่ประสบความสำเร็จมีน้อยมาก ส่วนใหญ่คนประสบความล้มเหลว เพราะเขาไม่เชื่อ เขาเลยยอมเป็นใบไม้แห้งตกจากที่สูงลงที่ต่ำถ้าคุณมีความเชื่อมีอย่างเดียวที่คุณต้องเลียนแบบ ปลาไซมอน คือ
ว่ายทวนน้ำ
แค่นั้นแหละมันบอกไม่ดีกูชอบกูจะไปทางนี้แหละมันบอกยากยากสิครับง่ายๆมึงจะไปทำอะไรยากๆก็ง่ายๆก็ทำหมดทุกคนแล้วยากสิเราต้องทำ